สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของ Somying อีกแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะก็เป็นเวลาห้าทุ่มนะคะทุกคน เราก็เพิ่งแพ็คกระเป๋าเดินทางเสร็จเรียบร้อยนะคะ ในเวลาห้าทุ่มนะคะทุกคน เก็บกระเป๋าตั้งแต่เดือนที่แล้วนะคะ จนถึงวินาทีสุดท้ายนะคะทุกคน เราเพิ่งแพ็คกระเป๋าเรียบร้อยนะคะ แล้วก็พร้อมที่จะไป holiday กันแล้วนะคะ ตื่นเต้นมากๆเลยค่ะทุกคน เป็นครั้งแรกของน้องเมญ่านะคะ ในวัยหกเดือนนะคะ ที่จะ ไป holiday นะคะ เป็นที่ไหนนั้นนะคะ เดี๋ยวมาลุ้นกันพรุ่งนี้นะคะ ว่าจะเป็นที่ไหนนะคะ เดี๋ยววันนี้ขอตัวไปนอนก่อนนะคะทุกคน Good night ค่ะ ไว้เจอกันพรุ่งนี้เช้านะคะ ค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ เราก็เก็บกระเป๋าขึ้นรถเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปแวะหาเด็กๆ แล้วก็ไปบ้านย่าก่อนนะคะ ปู่กับย่าจะเป็นคนไปส่งนะคะ ไม่แน่ใจนะคะว่าย่าจะไปหรือเปล่านะคะ แต่คือของเต็มรถพอดีเลยนะคะทุกคน ค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ เราก็ถึงสนามบินแล้วนะคะ เราก็จะไปที่ gate เช็คอินกันเลยนะคะทุกคน Say hello. วันนี้นะคะ ปู่กับย่าก็มาส่งเรานะคะ เป็นครั้งแรกของการขึ้นเครื่องบินของน้องเมญ่านะคะ แล้วก็เป็น holiday ในรอบสองปีนะคะสำหรับหญิงนะคะ ทุกคน คนเยอะอยู่นะคะทุกคน
Maya? Oh, look.
Say hello.
Maya?
Say hello. ค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ เราก็เช็คอินกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เหลือแต่จะเข้าไปใน gate นะคะ เป็นครั้งแรกนะคะของเมญ่านะคะ ที่จะไปเที่ยว holiday นะคะ Say bye bye to Nani.
Say bye-bye to Nanny then. Get a picture before you go.
<laughs> มาส่งหลานนะคะ
Yeah. You do. When you drop. Ta-ta, Nanny.
Hello. ทุกคนมากับลูกนะคะ ไม่ได้เข้ามาง่ายๆนะคะ ทุกคนเพราะว่าของเยอะมากกระเป๋าเยอะมาก คือเช็คทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นอาหารนม หรืออะไรก็ตามแต่นะคะ ที่เป็นของเหลวนะคะ คือเช็คทุกอย่างกว่าจะเข้ามาได้นะคะ คือใช้เวลานานมากนะคะทุกคนอันนี้ก็เป็นข้างในสนามบิน Manchester นะคะทุกคน คือเป็นครั้งแรกนะคะ ที่หญิงบินจาก Manchester นะคะ ไปลง Dubai นะคะ แล้วก็จาก Dubai นะคะ ไปลงประเทศปลายทางนะคะทุกคน ค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ เราก็มานั่ง อ่า <coughs> ทานกาแฟก่อนนะคะทุกคน แล้วก็จะป้อนนมน้องก่อนนะคะ ถึงจะอ่า ไปรอตรงที่ เกตทางเข้านะคะทุกคน บรรยากาศวันนี้นะคะ ข้างนอกนะคะ ก็คือฝนตกทั้งวันนะคะ ตกไม่แรงนะคะ แต่ตกปล่อยๆ แต่ก็ตกทั้งวันนะคะ ค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ เครื่องบินที่เราจะนั่งนะคะ ก็คือ Emirates Airlines นะคะ อยู่นู่นนะคะ ลำใหญ่มากนะคะทุกคน ฮัลโหล
Got white for face.
ฮัลโหลค่ะ <laughs> ครั้งแรกนะคะ ของตัวเล็กนะคะ
Where's Grandad? Where's Grandad?
ก็ หวังว่านะคะ น้องจะ ไม่งอแงนะคะทุกคน
There he is.
เพราะว่าปกติน้องก็ไม่ค่อยร้องไห้นะคะถ้าไม่
There he is.
ถ้าไม่ง่วงนอนจริงๆนะคะ
Where's Grandad?
คือจะไม่ง่วง จะไม่ร้องไห้เลยนะคะทุกคน ตอนนี้นะคะ คืออยู่ข้างในนะคะ คือ แบบร้อนมากนะคะทุกคน
Yeah, I see.
ดูแก้มน้องนะคะ
Just gone and get, just went into uh
แดง ตลอดเลยนะคะทุก คน น้องได้ยินเสียงน้องนะคะ ปู่กับย่าโทรหาน้องนะคะ มาส่งหลานแล้ว ก็โทรมาเลย
Tell Nanny and Grandad then.
นะคะทุกคน
We're going on aeroplane. You alright, mate? Yeah. Yeah, it's quite busy, yeah.
ใหญ่มากเลยนะคะทุกคน
Three eighty.
เอ สามร้อยแปด เอ สามร้อยแปดสิบ นะคะ คือใหญ่ที่สุดนะคะใน อ่า เครื่องบินนะคะ เมื่อก่อนของไทยแอร์เวย์ก็มีนะคะ แต่ตอนนี้นะคะเลิกผลิตแล้วนะคะ ก็จะเป็นของ Emirates นะคะ คือใหญ่มากนะคะทุกคน ตื่นแล้วนะคะทุกคน คือง่วงนอนมากนะคะ หลับเลยนะคะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่เกตกันแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะเป็นเวลา สามทุ่มสิบห้านะคะ เราก็อยู่บนเครื่องเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวก็จะให้นมน้องนะคะ คือวันนี้นะคะ คนเยอะมากนะคะ แอร์ก็บอกว่า คนเต็มเครื่องนะคะ รอบนี้นะคะ แต่ก็จะไปลงกันที่ Dubai นะคะ แล้วก็แยกกันไป ต่างๆนะคะ แยกกันไปในหลายๆประเทศนะคะทุกคน มีเข็มขัดนิรภัยให้น้องด้วยนะคะทุกคน คือดีมากนะคะ safety ดีมากนะคะ นั่งตักนะคะ แต่ว่าก็มีเข็มขัดรัดไว้นะคะ
In the unlikely event of an emergency landing, please brace yourself like this against the seat in front of you.
อัน นี้นะคะจะ เป็นที่ อ่า ป้องกัน อ่า
Or where that's not possible,
เหมือนอะไรนะ เขาเรียก ว่า
brace by leaning as far forward as you can with your arms tucked under your legs.
เวลาหูอื้อนะ คะ แบบว่าเวลา เครื่องขึ้นนะคะ
If necessary, oxygen masks will appear from above you. Pulling the mask.
ค่ะ ตอนนี้นะคะ เครื่องก็กำลังจะขึ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ คือน้องใส่ยาที่ป้องกันหนาหูอื้อนะคะ แค่แป๊บเดียวนะคะ แล้วแบบเหมือนไม่ชอบนะคะ หญิงก็เลยเอาออกให้นะคะทุกคน แต่เมญ่าน่าจะโอเคนะคะ เพราะว่าอยู่ที่บ้านนะคะ ก็ชอบฟังเสียงไดร์เป่าผมนะคะทุกคน ดูนะคะ คือชิลมากเลยนะคะ ขอให้เป็นแบบนี้ตลอดนะคะ
ตอนนี้นะคะเขาก็มาใส่ที่นอนนะคะ ให้น้องเมญ่าเรียบร้อยนะคะ นี่นะคะ
It's not allowed.
Go to bed.
Not allowed.
คือเราจองที่นั่งมา คือเป็นที่นั่งข้างหน้านะคะ ก็จะมีเปลให้น้องด้วยนะคะทุกคน ส่วนทางสายการบินนะคะ เขาก็มีการถ่ายรูปเฟรมให้ด้วยนะคะ นี่นะคะ รูปครอบครัวน่ารักน่ารักนะคะ First holiday ของเมญ่านะคะทุกคน ตอนนี้นะคะก็จะนอนแล้วนะคะ <laughs> ทางสายการบินนะคะ ก็มีอ่าอาหารให้น้องด้วยนะคะ มีนมนะคะ คือนมผสมมาเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็นเป็นอาหารนะคะทุกคน อาหารสำเร็จนะคะ จะมีไวป์นะคะ ทิชชู่เปียก ช้อน ครีมนะคะ บริการดีมากนะคะ อันนั้นก็ยังไม่นอนเลยนะคะทุกคน กระสับกระส่ายนะคะ ค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ ก็เป็นเวลาห้าทุ่มกว่านะคะทุกคน ก็มีอาหารมาเสิร์ฟนะคะ ก็จะเป็นอ่าเบียนีนะคะ แล้วก็มีขนม มี dessert นะคะ มีของหวานนะคะ อันนี้จะเป็นสลัดนะคะ orange cream มีน้ำ มีขนมปัง แล้วก็มีคุกกี้นะคะ ประมาณนี้เลยค่ะ
Them nice.
Is that right?
เป็นห้องน้ำนะคะ คือสะอาดดีมากนะคะ อันนี้ก็เป็น ที่เปลี่ยนผ้าอ้อมนะคะ ค่ะทุกคนข้างนอกนะคะคือแสงกำลังสวยเลยนะคะ ตอนนี้นะคะสองคนพ่อลูกนะคะพี่สกอตกับน้องเมย่านะคะ ก็หลับเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ง่วงนะคะทุกคน Morning ค่ะ Morning ทุกคนนะคะ ตอนนี้นะคะก็ตื่นแล้วนะคะทุกคน ตื่นมากินนมนะคะ ตอนนี้นะคะ เวลา local time นะคะ ก็อยู่ที่ เจ็ดโมงเช้านะคะ คุณพ่อหลับอยู่นะคะ One then take Pocky. น้องเก่งมากเลยนะคะทุกคนคือไม่ร้องเลยนะคะ หลับตั้งแต่ อ่า ไม่นานนะคะ หลังจากขึ้นเครื่องมาไม่ถึง สามสิบ นาทีนะคะ กินนมแล้วก็หลับเลยนะคะ ถือว่าหลับนานนะคะ หลับตั้งแต่ขึ้นเครื่องนะคะ ตอนนี้จนเครื่องจะลงแล้วนะคะทุกคน อืม ตื่นมาก็ถือว่าอารมณ์ดีนะคะทุกคน นอนเต็มอิ่มนะคะ กินนมแล้วนะคะ <laughs> ของเล่นนะคะ ไม่ได้เอามาเยอะนะคะ มีแค่ ม้าตัวเดียวนะคะ แล้วก็อ่า โทรศัพท์รีโมทของเขานะคะ Good morning สวัสดีค่ะ Say สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ค่ะทุกคนตอนนี้นะคะเราก็ถึงครึ่งทางแล้วนะคะทุกคน เราก็จะพักเครื่องกันที่ Dubai ก่อนนะคะ นี่ก็เป็นบรรยากาศที่ Dubai นะคะ ก่อนที่เครื่องจะลงนะคะทุกคน จากนี้นะคะเรามองไปเราจะเห็นตึกอ่าเบิร์จคาลิฟานะคะ คือเป็นตึกที่สูงที่สุดในโลกนะคะทุกคน ค่ะทุกคน นี่ก็ลงถึงพื้นแล้วนะคะทุกคน คือเครื่องนิ่มมากนะคะ ไม่เคยนั่งเครื่องที่นิ่มขนาดนี้นะคะ ไม่ว่าจะขึ้นหรือลงนะคะ คือลงได้เบามาก smooth มากเลยนะคะทุกคน คือติดใจค่ะ ไว้รอบหน้านะคะ นั่งอีกแน่นอนค่ะทุกคน คือนั่งเพลินมากเลยนะคะ ที่นั่งสะดวกสบายใหญ่มากนะคะ ไม่แคบนะคะ
ตอนนี้นะคะเราก็ถึงสนามบิน Dubai เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะไป อ่าต่อ ต่อเครื่องกันนะคะทุกคน Dubai นะคะ อะไรก็อลังการนะคะทุกคน สวยมากนะคะ เมญ่าไม่งอแงเลย เก่งมากๆเลยค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็จะไปที่เกต เอ ยี่สิบสี่ นะคะ คนก็เยอะอยู่นะคะ ก็ได้เจอพี่ๆคนไทยสามคนนะคะ เขาก็กลับบ้านพร้อมกันกับเรานะคะ
ค่ะทุกคนเกต ยี่สิบสี่ เอ นะคะ เราต้องต่อรถไฟไปอีกนะคะ นั่งรถไฟ ในสนามบินไปที่เกต ยี่สิบสี่ อีกนะคะทุกคน นี่ก็เป็น Duty Free นะคะ ที่อยู่ในเกตนะคะทุกคน คือของซื้อของฝากนะคะ เยอะแยะมากมายนะคะทุกคน ไม่ว่าจะเป็นน้ำหอมแบรนด์เนมนะคะ เยอะมากนะคะ และสนามบิน Dubai นะคะ คือใหญ่มากนะคะทุกคน ต้องนั่งรถไฟนะคะ ไป ในแต่ละเกตนะคะ ตอนนี้นะคะ เราก็จะเดินทางขึ้นเครื่องกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เหนื่อยล้าพอสมควรนะคะทุกคน เพราะเดินทางไกลมากนะคะทุกคน
ค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็ต่อเครื่องเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคน
อาหารบนเครื่องนะคะ ก็จะเป็น อ่า อกไก่นะคะ แล้วก็มีเอแคร์นะคะทุกคน
ไปเถอะดิ
Maya.
จนสุดแล้วดิ
Nearly there. She's excited, look.
Yeah.
Cloudy today.
ค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ เครื่องก็จะลงจอดกันแล้วนะคะ ตื่นเต้นมากเลยนะคะทุกคน
Thank you ขอบคุณค่ะ คนเยอะนะคะทุกคนคือเราไม่รู้ว่าอ่า immigration นะคะตมนะคะ คนจะคิวยาวหรือเปล่านะคะ คือลงเครื่องได้เราก็ต้องรีบนะคะ ตอนนี้นะคะเราก็ถึงประเทศไทยเป็นที่เรียบร้อยนะคะ ทุกคนเราก็ผ่าน immigration มาแล้วนะ คือเครื่องลงพร้อมกันเยอะมากนะคะ คนเยอะมากคิวยาวมากนะคะ
ค่ะทุกคนและนี่คือน้องชายของหญิงนะคะ น้องชายคนกลางนะคะ ไม่ได้เจอกันสองปีนะคะทุกคน คือเราก็สนิทกันมากนะคะ น้องก็ถึงกับร้องไห้เลยนะคะ ไม่ได้เจอกันนานนะคะทุกคน <laughs> เป็นโมเมนต์ที่กลั้นน้ำตาไม่อยู่จริงๆนะคะทุกคน และเมญ่านะคะก็เป็นหลานคนแรกด้วยนะคะ เป็นหลานคนแรกในบ้านนะคะ ของครอบครัวหญิงนะคะทุกคน คือทุกคนตื่นเต้นที่จะได้เจอน้องมากเลยนะคะ อันนี้เป็นน้องชายคนกลางค่ะ ติดทหารอยู่ที่กรุงเทพนะคะ ก็เลยได้มีโอกาสนะคะมา อ่า นัดเจอกันนะคะที่สนามบินนะคะทุกคน ดูเมญ่านะคะ คือทำหน้างงๆนะคะ แต่ก็ไม่กลัวเลยนะคะ ด้วยความเป็นสายเลือดนะคะทุกคน ก็ให้อุ้มนะคะ ค่ะทุกคนสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะ หญิงก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ยังไงก็ฝากทุกคนนะคะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปใหม่ต่อไปด้วยนะคะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย